หลังจากที่ไพรมาตฟูกริมเข้ารับตำแหน่งไพรมาตลำดับที่ 4 และได้ปกครอง Emperor Children Space Marine Legion ดาวครีโมสก็เป็นหนึ่งในดาวอาณานิคมมนุษย์ที่ก้าวหน้าเรื่องศิลปะและวรรณกรรมที่สุดของจักรวรรดิมนุษย์ Imperial of Man โดยเฉพาะเรือนลูน่าหอคณิกาอันดับหนึ่งในดาวครีโมสสถานที่ที่บัณฑิตทั่วทั้งกาแล็กซี่มารวมตัวกันเพื่อแลกเปลี่ยนวรรณกรรม และในวันนี้เรือนลูน่าก็ได้จัดการแข่งร่ายกวี ซึ่งผู้ที่ชนะจะได้รางวัลถึง 30,000 ตำลึงทอง ไพรมาตฟูกริม <coughs> ประทานโทษครับท่านแม่เล้าคือซื่อจือจากจวนไพรมาตแห่งดาวโชกุริตเข้ามาที่นี่เพื่อร่วมประชันบทกลอนขอรับ วันนี้ไม่เพียงต้องการประชันบทกลอน เขายังบอกอีกว่าเซียนกวีแห่งดาวครีโมสท่านไอโดลอนแห่งจวนแม่ทัพของเรา ในสายตาของเขาก็แค่หมาขี้เรื้อนตัวหนึ่ง ซื่อจือเหรอ ใช่ครับแม่เล้าซื่อจือคนนี้มีชื่อเสียงว่าวรยุทธ์ไม่เป็นหนังสือไม่เรียน วันๆเอาแต่กินเหล้าเที่ยวหอคณิกา ข้าเคยดูละครแนวตั้งมาก่อน ซื่อจือเจ้าสำราญส่วนมากจะเป็นเสือซ่อนลายมังกรซ่อนเล็บ ฉากหน้าเสเพลแต่เบื้องหลังฉลาดยิ่งกว่าปีศาจจิ้งจอก ให้เขาเข้าร่วม อนุญาตให้ซื่อจือร่ายบทกวี พวกเจ้าฟังกันให้ดีๆ นี่คือกวีระดับ Legendary เมาไม้จุดตะเกียง ตีกะหรี่ เด็กๆฆ่ามัน